ฮัลโหลมาอยู่กับทีมพี่ติ๊กนะคะ ในคลิปนี้นะติ๊กอยากจะมาพูดเรื่องของสิวบ้าง เป็นปัญหาที่แบบหลายคนเจอแล้วติ๊กก็คือเจอบ่อยมาก มันจะมีสิวอยู่ประเภทหนึ่งนะที่มันจะเกิดที่เดิมซ้ำๆซ้ำๆอย่างของติ๊กอะ่ะก็คือสิวบริเวณตรงระหว่างคิ้วตรงนี้นะ คือจะเห็นได้เลยว่ามีเม็ดที่1แล้วก็เม็ดที่2คือมันจะเกิดซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆมากๆนะตรงนี้เขาบอกว่าสิวเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงอาการเจ็บป่วยภายใน ซึ่งมันจะผุดออกมาเป็นสิวเนาะติ๊กก็ได้ไปศึกษาดูว่าเฮ้ย สิวที่เกิดระหว่างคิ้วของเราเนี่ยมันเกิดจากอะไร ปรากฏว่ามันตรงมากทุกคนเขาบอกว่าสิวบริเวณหัวคิ้วเนี่ยมันเกิดจากการที่ตับเนี่ยทำงานหนักแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยน้อยลง มันเกิดจากการที่เรากินอาหารเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นอาหารรสจัดพวกของทอดต่างๆนานานะรวมถึงของหมักของดองด้วย แล้วก็นมแลคโตสนะใครที่แพ้แลคโตสก็อาจจะมีอาการสิวขึ้นตอนที่กินนมนะแต่ของติ๊กอะคือเห็นได้ชัดเลยคือการที่ช่วงหนึ่งอะติ๊กจะชอบกินส้มตำมาก ต้องบอกเลยนะว่าแบบเป็นคนอีสานน่ะคือเข้าใจป่ะแบบขาดปลาร้าส้มตำไม่ได้ แล้วกินทีอะอาทิตย์หนึ่งแทบจะกินทุกวันเลยก็มีนะบางอาทิตย์คือแบบโอ้ยอยากกินมากตกเย็นมาปุ๊บโอ้ยอยากกินส้มตำเลย อาการเหล่านั้นนะมันทำให้สิวติ๊กอะมันจะขึ้นแบบตรงระหว่างคิ้วเนี่ยซ้ำๆๆๆตอนแรกก็แบบไม่ได้เอะใจนะว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรแบบที่อื่นอะสิวไม่ขึ้นนะแต่ตรงเนี้ยพอเม็ดหนึ่งเริ่มหายเม็ดต่อมาก็ขึ้นเลย นั่นแหละค่ะติ๊กก็เลยแบบเอ้ยไป search อากูดู ก็ปรากฏว่ามันจริงด้วยการที่เรากินอาหารรสจัดหนักๆเนี่ยมันทำให้ตับเราทำงานหนักนะคะทุกคนแล้วก็ ทำให้สิวเนี่ยมันเกิดที่เดิมซ้ำๆๆๆนั่นเอง ก็ฝากเช็คไว้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีสิวตรงหน้านะ บางทีมันเป็นการแบบบ่งบอกถึงโรคภัยต่างๆ ที่เกิดจากภายในเนาะลองไป search ดูว่าเฮ้ยถ้าเรามีสิวตรงเนี้ยบ่อยๆบ่อยๆเนี่ยมันบ่งบอกถึงโรคอะไรบ้างนะ ก็อันนี้สิวติ๊กมันก็เริ่มแบบจางๆแล้วแหละ แต่ด้วยความที่เป็นคนที่แบบพอมีสิวขึ้นหรือว่ามีรอยจุดด่างดำขึ้นอ่ะ มันจะหายยากมาก <laughs> เป็นผิวที่แบบผิวบางนะ แล้วก็รอยช้ำรอยอะไรต่างๆเนี่ยจะหายค่อนข้างยากนะ ติ๊กก็มีวิธีการดูแลเจ้าสิว อันดับแรกนะ เวลาที่สิวมันเริ่มขึ้นเป็นหัวแดงขึ้นมา ติ๊กก็จะแบบใช้วิธีการใช้ตัวนี้เลยค่ะ โปะเข้าไปเลยคือพอกทิ้งไว้ทั้งคืนนะคะ ตื่นเช้ามาค่อยล้างออก บางทีอ่ะสิวมันก็ยุบไปเลยนะ คือแบบไม่ขึ้นหัวขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นรอยแดงขึ้นมาปุ๊บเจอตัวนี้ไปยุบไปเลยก็มีนะ นี่อันนี้ก็แนะนำนะคะ แล้วก็พอต่อมาพอเราเริ่มแบบเป็นสิวเป็นแบบเริ่มอักเสบ เริ่มจะเป็นรอยแผลเป็นแล้ว ติ๊กก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ใช้ดีมากๆนะ ก็โดนป้ายยามานะ หมดไปหลายหลอดแล้วคือต้องมีติดบ้านไว้เลยสำหรับตัวนี้ไว้แบบว่าพอกไว้เลยนะ ตอนที่เราเป็นสิวอักเสบอ่ะมันช่วยให้ยุบไวมากๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นของคิวนะคะ ก็คือ Clearly Dark Spot นั่นเองนะ ก็จะช่วยในเรื่องของแบบทำให้รอยสิวต่างๆเนี่ยมันจางลงนะคะ อันนี้ต้องระวังเลย เพราะว่าเวลาสิวมันขึ้นมาแล้วปัญหากวนใจอย่างหนึ่งเลยก็คือการที่แบบมันมีรอยสิวที่มันรักษายากมากๆ แล้วยิ่งเป็นคนที่แบบผิวแห้งผิวบางอ่ะบอกเลยว่าแบบรอยต่างๆอ่ะมันจะสะสมไว้แบบนานมากกว่ามันจะจางหายไปนะคะ อันนี้ก็มาแนะนำทริคดีๆนะสำหรับใครที่แบบเป็นสิวย้ำๆซ้ำๆที่เดิมหรือว่าเป็นสิวบริเวณไหนก็แล้วแต่ลองเช็คดูได้เลยนะว่าแบบมันอาจจะเกิดจากระบบภายในทำงานได้ไม่ดี ก็ปรับเปลี่ยนการกินเนาะสุขภาพเป็นเรื่องของเรานะ แล้วมันส่งผลถึงความสวยงามด้วยนะคะ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันใครที่มีปัญหาเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์มาให้ติ๊กดูหน่อย เราจะได้แชร์ประสบการณ์หรือว่าถ้ามีทริคดีๆมาฝากติ๊กหน่อยค่ะ เพราะว่าปวดใจเหลือเกินกับการเป็นสิวแล้วมันไม่หายสักทีอ่ะดูแล้วมันเป็นแบบกลางหน้าผาก คือใช้คอนซีลเลอร์ก็เอาไม่อยู่นะคะอันนี้ โอเคค่ะ ก็ขอตัวลาไปแล้ว อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องติ๊กด้วยนะ ไว้เดี๋ยวมีทริคดีๆ หรือว่าความรู้ดีๆ เอามาฝากกันเช่นเคยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย